การเล่นหวยลาวนะคะ เมื่อเข้ามายังแพลตฟอร์ม LSM99 เราก็กรอก Username Password แล้วกด Login เลือกเวอร์ชันมือถือ กฎกติกาต่างๆ เมื่อทำความเข้าใจแล้วกดตกลงค่ะ เลือกหวย เลื่อนหาหัวข้อแทงหวยลาว จะมีเมนูให้เลือก สีส้มคือยังไม่เปิดให้แทง สีเขียวคือหวยที่เปิดให้แทง เลือกเมนูที่จะเล่น มาดูรายละเอียดอัตราการจ่ายก่อนนะคะ แบ่งอัตราการจ่ายเป็น 3 เรท อัตราการจ่ายที่ 1 หวย 3 ตัวส่วนลดร้อยละ 30 3 ตัวบนจ่ายบาทละ 550 หวย 2 ตัวส่วนลดร้อยละ 25 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง จ่ายบาทละ 70 อัตราจ่ายที่ 2 หวย 3 ตัวส่วนลดร้อยละ 10 3 ตัวบนจ่ายบาทละ 750 3 ตัวโต๊ดจ่ายบาทละ 120 หวย 2 ตัวส่วนลดร้อยละ 5 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง จ่ายบาทละ 90 อัตราการจ่ายที่ 3 แบบไม่มีส่วนลด 3 ตัวบนจ่ายบาทละ 850 3 ตัวโต๊ดจ่ายบาทละ 130 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง บาทละ 95 และกติกาต่างๆ สามารถดูเพิ่มเติมได้จากช่องกติกาค่ะ วิธีแทง เลือกอัตราการจ่ายก่อนนะคะ เลือกรูปแบบที่จะแทง เราสามารถใช้เลขเดียวกัน แทงได้มากกว่า 1 รูปแบบ เช่น ตัวอย่างค่ะ 3 ตัวบน 3 ตัวโต๊ด ใส่เลขที่เราต้องการจะแทง จะมีรายการแทงขึ้นที่ด้านล่าง เมื่อได้ตามที่เราต้องการ กดใส่ราคาแทง เราสามารถใส่ราคาแทงได้ตามต้องการ จะแยกใส่ทีละตัว หรือใส่ราคาเดียวกันหมดทุกตัวก็ได้ ถ้าแทงหลายตัว เราสามารถดูเลขซ้ำได้จากตรงนี้ค่ะ จะแสดงเลขที่ซ้ำ และถ้าเราต้องการตัดออก ก็กดตัดเลขซ้ำออก หรือต้องการยกเลิกเลขทั้งหมดที่แทงมา ก็กดล้างข้อมูล เมื่อมั่นใจในตัวเลขและราคาที่จะแทงแล้ว กดแทงพนัน และกดโอเค เพื่อยืนยันค่ะ ระบบจะยืนยันการส่งโพย และแสดงรายการแทงให้เราค่ะ ถ้าต้องการแทงเพิ่มก็กดแทงต่อค่ะ ในส่วนของเลข 2 ตัว จะมีหัวข้อแยกให้เราเล่นเพิ่มได้อีก 19 ประตู เลขเบิ้ล รูดหน้า รูดหลัง 2 ตัวต่ำ 2 ตัวสูง 2 ตัวคู่ 2 ตัวคี่ ถ้าจะเล่นก็สามารถเลือกหัวข้อเล่นเพิ่มได้เลยค่ะ เมื่อได้ตามต้องการแล้ว กดใส่ราคาแทง ตรวจสอบตัวเลขและราคา มั่นใจแล้ว กดแทงพนัน เราจะดูโพยทั้งหมดได้ กดที่ดูโพยค่ะ และดูรายละเอียดของแต่ละโพยได้ สามารถยกเลิกโพยได้ภายในเวลา 180 นาทีหลังจากการส่งโพย โดยการกดคืนโพย และยืนยันการคืนโพย แต่ต้องไม่เกิน 180 นาทีหลังการส่งโพยนะคะ